โอ้ดูเหมือนว่าเชอรี่เนี่ยจะมาโรงเรียนแล้วนะ
หวัดดีจ้าทุกคน โอ้โห ชุดนักเรียนใหม่ของพวกเราเนี่ยน่ารักสวยดีจังเลยเนาะ เธอเนี่ยก็ดูเท่เหมือนกันนะคอปเปอร์
อ๋อขอบใจนะที่ชมฉันน่ะเชอรี่
ป้าป้าไปเข้าเรียนกันเถอะนะ ฉันเนี่ยชอบชุดใหม่มากๆเลย อยากเรียนแล้วอะโอเคจ้าแอลลี่ไปกันนะ นี่เจด้าเธอดูดิ โอ้โห ครูสอนศิลปะของเราคนใหม่อะนะอย่างสวยเลยอะโอ้ยหน้าตาก็งั้นแหละนีอ่อนจะมาเรียกฉันดูทำไมเนี่ยเสียเวลา
เอาล่ะนักเรียนทุกคนจ้าวันนี้เนี่ยนักเรียนก็แต่งตัวชุดนักเรียนใหม่นะโอ้โหสวยหล่อกันทุกคนเลยนะจ๊ะวันนี้เนี่ยครูมีข่าวดีด้วยนะเข้าวิชาศิลปะตอนบ่ายนะจ๊ะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะพานักเรียนออกไปวาดรูปนอกสถานที่กันนะตื่นเต้นหรือเปล่าล่ะ
ว้าวจริงเหรอคะคุณครูยังกับไปทัศนศึกษาแน่
อ๋อก็อะไรทำนองนั้นแหละนะจ๊ะเด็กหญิงเชอรี่เอาล่ะเดี๋ยวรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วนะจ๊ะตอนบ่ายเนี่ยมาเจอครูที่บริเวณหน้าโรงเรียนนะ
โอเคครับคุณครูคนสวย นี่แอลลี่ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยน่ะนานๆทีอะนะฉันจะได้ไปเที่ยวนะอืมฉันเข้าใจเลยแหละปกติเนี่ยเธอมักจะทำงานบ้านช่วยแม่อยู่ที่บ้านใช่ไหมล่ะนานๆทีเนี่ยได้ไปทัศนศึกษานะก็เหมือนได้ไปเที่ยวเลยแน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็แค่ออกไปวาดรูปนอกสถานที่ป้าไม่เห็นจะมีอะไรเลยทำเป็นตื่นเต้นไปได้อะไม่เคยไปเที่ยวหรอ
นี่ออกไปได้แล้วนะเกะกะชะมัดเลยคนจะซื้อข้าวนะมายืนขวางทางอยู่ได้นั่นแหละ
อ๋อขอโทษนะเจน่าที่ยืนขวางทางเธอน่ะเดี๋ยวฉันจะรีบไปกินข้าวแล้วแหละ
ป้าป้าไปกันเชอรี่ไม่ต้องไปสนใจหรอกนะฮึนางแอลลี่ทำมาเป็นไม่สนใจฉันอย่างนั้นเหรองำงำงำเติมพลัง นี่เจด้าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปชวนเชอรี่มานั่งกินข้าวกับฉันด้วยนะไปด้วยกันเปล่านี่นีออนไม่ต้องไปหรอกฉันเนี่ยชวนไปแล้วแหละเชอรี่บอกไม่ต้องชวนน่ะจะกินข้าวกับแอลลี่แล้วก็คอปเปอร์น่ะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอเธอไปชวนแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่เห็นเห็นเลยใครจะไปชวนนางนั่นมานั่งด้วยกันล่ะเอาล่ะนักเรียนทุกคนจ้าตอนนี้เนี่ยเรามาถึงสถานที่ที่คุณครูจะพามาวาดรูปแล้วนะตรงบริเวณนี้นะจ๊ะจะมีธรรมชาติแสนสวยแล้วก็มีสัตว์ต่างๆนะจ๊ะมากมายเลยนักเรียนเนี่ยจินตนาการแล้วก็วาดรูปได้ตามใจชอบเลยนะแล้วก็นี่จ้ะปากกาดินสอแล้วก็กระดาษนะจ๊ะขาดหรืออะไรเนี่ยมาบอกครูได้นะจ๊ะนักเรียนไปกันจ้ะ let's go
นี่เชอรี่เธอจะวาดรูปอะไรหรอ อ๋อฉันว่าฉันจะวาดรูปดอกทานตะวันอันนี้น่ะแอลลี่แล้วเธอล่ะ อืมฉันว่านะฉันจะวาดรูปผีเสื้อน่ะนี่ไงนี่ไงบินอยู่ด้านบนน่ะน่ารักเนาะ โอ้น่ารักจริงๆด้วยนะแอลลี่มา มามาวาดรูปกันเถอะ นี่วาดรูปเลย
อืมฉันวาดอะไรดีนะอ๋อดูเหมือนว่าจะมีนกตรงนี้นะงั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยวาดนกแล้วกันโอเค
โอ้เจด้าดูตรงนี้ดิโอ้มีเม่นด้วยอ่ะขนตั้งมันผมฉันเลยนี่วาดเลยเอาตัวนี้แหละฮะฉันไม่เห็นอินเลยกับการวาดรูปพวกนี้น่ะไปดีกว่า อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะทำไมถึงมีประตูอยู่ตรงนี้ด้วยน่ะคืออะไรน่ะอ๋อฉันว่านะฉันเนี่ยไม่วาดรูปแล้วแหละเพราะคิดไม่ออกกันนะเดี๋ยวมาค้นหาคำตอบตรงนี้ดีกว่าว่ามีอะไรน่ะโอ้น่าตื่นเต้นชะมัดเลยชวบมีอะไรอยู่ในนี้อ่ะโอ้ของเล่นเต็มเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเหมือนว่าฉันเห็นอะไรด้วยนะเอ้ยถือไม้ก่อนถือไม้ก่อนคืออะไรน่ะอุ้ยทำไมหน้าตาเหมือนทานุกิเลยอ่ะหรือว่าตัวแรคคูนกันนะเฮ้ยเฮ้ยเอาไม้จิ้มดีกว่าเออจิ้มจิ้มจิ้มเลย
นี่เจด้าอย่าไปแกล้งมันสิเดี๋ยวมันก็มากัดหรอกแล้วเธอมายุ่งเรื่องอะไรของฉันด้วยล่ะแอลลี่
นี่เจด้าถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยแกล้งมันแบบนี้นะแล้วถูกกัดฉันไม่ช่วยด้วยนะ
อ๋ออะไรของพวกเธอกันนักกันหนาเนี่ยน่ารำคาญชะมัดเลย
อ๋อไม่แกล้งก็ไม่แกล้งเฮ้ยหงุดหงิดชะมัดมาหาหนมกินต่อดีกว่าน่ารำคาญ อารมณ์ดีขึ้นมาแล้วอ๋อกินขนมแบบสบายใจเอ๊ะแต่ว่านะอะไรอ่ะมองหน้าฉันอยู่น่ะตัวอะไรน่ะอ๋อแกคือสุนัขจิ้งจอกอย่างนั้นสินะนี่แกอยากกินขนมในมือฉันและสิฉันดูออกนะนี่อยากกินเหรออ่ะอ่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยหยิบให้แกกินก็ได้นะอ่ะอ่ะอ่ะมามาอ้าปากอ้าปากอ้าปากอ๋อใครจะไปให้แกล่ะฮะฉันกินเองต่างหากล่ะงำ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 ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าโดนหลอกอ๋อแกล้งสัตว์เสร็จแล้วนะฉันรู้สึกสบายใจสบายใจไปวาดรูปดีกว่าเอ๊ะแล้วฉันจะวาดทำไมล่ะใช้คนอื่นสิ วาดรูปต่อวาดรูปต่อโอเคตรงนี้เพิ่มเติมหน่อยนี่เชอรี่ฉันมีเรื่องจะวานหน่อยน่ะอ๋อมีอะไรหรอเจด้าอ๋อคือฉันน่ะนะเห็นว่าเธอเนี่ยวาดรูปสวยดีน่ะวาดให้ฉันหน่อยได้ปะ
ไม่เอาหรอกเจด้าเธอวาดเองสิ
นี่ถ้าเกิดว่าวาดให้ฉันนะฉันเนี่ยจะให้ตังค์เธอด้วยนะเอาปะเอาปะเอาตังค์ปะล่ะ
อ๋อโทษทีนะเจด้าฉันไม่รับเงินน่ะเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะบ๊ายบาย
เฮ้ยเชอรี่นะเชอรี่ไม่ยอมวาดให้ฉันอย่างนั้นเหรอวาดมั่วๆไปนั่นแหละเดี๋ยวก็ต้องส่งครูแล้ว
โอ๊ยเซ็งชะมัดเลยเล่นมือถือดีกว่า
เอ๊ะแต่ว่านะแล้วมือถือของฉันอยู่ไหนล่ะอ้าวฉันลืมเอามือถือมาอยู่ในห้องเรียนน่ะนี่เชอรี่ฉันขอดูรูปวาดเธอหน่อยดิโว้สวยชะมัดเลยอ่ะเหมือนกับเธอเลยนะเนี่ยอ๋อของเธอเนี่ยก็วาดสวยเหมือนกันนะนีออนวาดรูปเม่นด้วยน่ารักดีนะอ๋อขอบใจที่ชมฉันนะเชอรี่เฮ้ยจีบกันอยู่นั่นแหละ
เอาล่ะนักเรียนจ้าได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะเดี๋ยวครูเนี่ยจะพานักเรียนกลับไปส่งที่หน้าโรงเรียนเหมือนเดิมนะจ๊ะเราก็รีบกลับบ้านล่ะใกล้มืดแล้วนะจ๊ะ
โอเคค่ะคุณครู
ไปไปทุกคนกลับบ้านกันดีกว่านะคุณครูมาส่งถึงหน้าโรงเรียนแล้วน่ะ
โอเคแอลลี่งั้นฉันกลับก่อนนะบ๊ายบายนะแอลลี่คอปเปอร์สวัสดีค่ะคุณครูหนูไปก่อนนะ นี่นีออนเข้าไปในโรงเรียนเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิตอนนี้เนี่ยมันเย็นมากแล้วนะฉันลืมมือถือทิ้งเอาไว้น่ะอ๋อไม่เอาหรอกเจด้าอีกตั้งนานน่ะเสียเวลาฉันว่าจะกลับบ้านไปเล่นเกมดีกว่าห้านาทีก็มีค่านะไปก่อนละบ๊ายบายโอ้ยนีออนนะนีออนช่วยอะไรฉันไม่ได้เลยเนี่ยเฮ้ยเข้าไปโรงเรียนเองก็ได้เฮ้ยตอนนี้เนี่ยมืดแล้วนะเนี่ยไม่มีใครอยู่เลยอะเดี๋ยวฉันเดี๋ยวรีบไปเอามือถือแล้วก็รีบกลับดีกว่าเฮ้ยไฟเนี่ยก็ไม่เปิดเลยสักดวงเฮ้ยมืดชะมัด เฮ้ยเสียงใครเนี่ยมันนั่งร้องไห้เวลานี้เนี่ยนะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะนั่นฉันเห็นอะไรเนี่ยฉันต้องรีบเดินไปแล้วแหละนี่เธอเป็นใครกันเนี่ยฮะทำไมถึงมานั่งร้องไห้ตรงที่นั่งฉันน่ะ โอ๊ยร้องอยู่ได้นั่นแหละพูดอะไรไปนี่ก็ไม่ยอมตอบเลยนะอยากจะร้องไห้นี่ก็ไปร้องที่อื่นไปอย่ามานั่งที่ฉันตรงนี้ลุกออกมาเดี๋ยวนี้นะ
แล้วจะให้ฉันไปร้องที่ไหนล่ะ
เออปะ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 ผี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 ไม่มีหน้าเอ้ยช่วยช่วยช่วยด้วยเอ้ยใครก็ได้ช่วยฉันที เอ้ยน่ากลัวชะมัดเลยเวลานี้เนี่ยไม่มีใครอยู่ด้วยเอ้ยอะไรอะไรตามมาอีกแล้วอ่ะเฮ้ยผีไม่มีหน้าช่วยด้วยเอ้ยแถวนี้เนี่ยมีใครช่วยฉันได้ไหมอ่ะเฮ้ยครูพละอย่างนั้นเหรอครูคะครูคะช่วยหนูด้วยค่ะเอ้ยมันตามมาหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อหนูเป็นอะไรเนี่ยทำไมวิ่งหน้าตาตื่นมาเชียวล่ะ
เออครูคะคือว่าหนูเจอผีหลอกด้วยค่ะ
โอ้ยผีเพ้ออะไรของเธอเนี่ยโรงเรียนของเรามีผีกันซะที่ไหนล่ะ
มีจริงๆนะคะครูช่วยหนูด้วยนะคะไม่รู้ผีมันตามหนูมาหรือเปล่าเนี่ย
นี่ใจเย็นก่อนนะแล้วว่าแต่ผีที่เธอเห็นเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงล่ะ
เออคือว่าหนูเจอผีไม่มีหน้านะคะครูน่ากลัวมากๆเลยนะไม่มีตาไม่มีจมูกไม่มีปากหน้าแบบหลอนๆเลยอะค่ะหลอนมากๆเลยค่ะครู
ผีไม่มีหน้าที่เธอว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อ้าผีหลอกนี่ครูครูเป็นผีเหรอคะช่วยด้วยค่ะเฮ้ยทำไมโรงเรียนของเราเนี่ยมันถึงมีอะไรบางอย่างแปลกประหลาดไปนะฉันว่าฉันรีบกลับบ้านดีกว่าตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวฉันมารอรถนะเฮ้ยจะมีใครเนี่ยเป็นผีไม่มีหน้าอีกไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่แอลลี่นี่นะเอ้ยเอาไงดีเนี่ยฉันว่านะหรือว่าแอลลี่จะเป็นผีไม่มีหน้าอีกคนนะเอ้ยหนีดีกว่านี่เจด้าจะไปไหนหรอมานั่งกับฉันไหมเฮ้ยเอาไงดีเนี่ยนางแอลลี่ได้มาเห็นฉันอีกนะเฮ้ยเดี๋ยวฉันเนี่ยลองเดินดูก็ได้อาจจะเป็นคนละมั้งนี่เจด้าเธอเป็นอะไรไปหรือเปล่าอ่ะทำไมทำท่าอย่างกับเห็นผีแน่เอ้ยก็ฉันเนี่ยเห็นผีมาได้สิไม่น่าถามเลยว่าแต่เธอเนี่ยเป็นผีคนหรือเปล่าน่ะโอ้อะไรของเธอเนี่ยเจด้าฉันก็เป็นคนนี่แหละว่าแต่เธอน่ะบอกว่าเห็นผีมาเจอผีอะไรมาน่ะเออคือว่าฉันเจอผีไม่มีหน้ามานะสิไม่มีตาไม่มีจมูกปากคิ้วอะไรก็ไม่มีทั้งนั้นน่ะหน้าโล้นๆเลยอะแอลลี่เอ๊ผีไม่มีหน้าอย่างนั้นหรอฉันรู้สึกคุ้นๆจังเขาว่ากันว่านะตามตำนานเนี่ยผีไม่มีหน้ามักจะแปลงกายมาจากทานุกิหรือว่าสุนัขจิ้งจอกน่ะเฮ้ยฉันรู้สึกคุ้นๆนะวันนี้เนี่ยเธอไปทำอะไรไม่ดีใช่ไหมน่ะ
เออทำอะไรไม่ดีคืออะไรอย่างนั้นเหรอแอลลี่
อ๋อ ก็วันนี้น่ะฉันเตือนเธอแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปแกล้งเจ้าทานุกิน่ะแล้วก็หมาจิ้งจอกน่ะเธอก็ไปแกล้งด้วยใช่ไหมล่ะ
หมาจิ้งจอกอย่างนั้นเหรอเอ้ยตัวสีส้มๆใช่ไหมอ่ะเอ้ยฉันก็แค่ไปแกล้งมันนิดเดียวเองอะ
นั่นแหละเจด้าฉันบอกแล้วว่าอย่าไปแกล้งมันนะสัตว์เนี่ยเขาก็มีชีวิตมีจิตใจนะทีหลังเนี่ยเธออย่าไปทำนะ
อ๋ออ๋อก็ได้คราวหน้าเนี่ยฉันจะไม่รังแกสัตว์พวกนี้แล้วแหละเอ้ยน่ากลัวชะมัดเลยใครจะไปคิดว่าจะแปลงกายมันหลอกฉันแบบนี้น่ะ
ยังไงก็นะเจด้าฉันหวังว่าเธอเนี่ยจะไม่รังแกสัตว์อีกแล้วนะ
เออผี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 แอลลี่นี่เธอก็เป็นผีไม่มีหน้าไปอีกคนนึงเหรอช่วยด้วย